ยืน
อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ
ครับ
หลบหลบ
ถึง ในอำเภอคนใหม่เหรอครับ ครับ ถวายความเคารพครับนมัสการครับผม
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง แรงด้วย ร่างสีมันบอก ร่างสีมา ให้โชคดีอ่ะ
ถวายความเคารพครับนมัสการครับผม
ปลอดภัยมีโชค
ความเคารพครับนมัสการครับผม
ปลอดภัยเกิดปล่อย อภัยทาน เกิดอภัยทานปลอดภัย อันนี้ตอนตรงนี้ เห็นนี่
ไม่มีห้ามเลย
มันให้
ครับผม นมัสการ
ไม่มีห้ามเอาถุงไปนะ
มาต้องแก้ไข
ลาเยอะ เยอะ
กับบาลีครับอย่างเดียว บาลีนี่จบธรณีแล้วทุกวันจะตามตรงเลยนะ ห้องครัวบอก ห้องพัสดุอาจารย์ต้อง ไปทางกุฏิเนี่ยมันถึงจะเห็นก็ห้องพัสดุอยู่ ครับกุฏิอาจารย์ธีรพรเก่านะนิมนต์ ผู้ดูแล
ที่แค่โรงเรียนนะครับ นี่ก็จะเป็น โรงเรียน บวรธรรมประยุทธ์วิทยาครับ โรงเรียน การกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาวัดพรหมสุรินทร์ครับ ปัญญาโรงเรียนครับ วิชาจารณสัมปันโนครับคุณธรรมนำหน้าวิชาตำหลังครับ วิสัยทัศน์โรงเรียนครับ โรงเรียนบวรธรรมประยุทธ์วิทยาครับ สถานศึกษาให้โอกาสทุกคน ได้รับการศึกษา มีความรู้ มี คุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ การครับ สาธุ เคารพครับ
มันมีอะไรผมก็เพิ่งรู้นี่ครับโทรหาผมเมื่อคืนเนี่ย มันมีเกณฑ์พัฒนา
สวัสดีครับ เดี๋ยวผม
แต่นี่ เกณฑ์มาเรื่อย คิดเรื่อยมาเรื่อยคิดมาเรื่อยคิดให้คนทำตาม
เขาจะเข้าโรงเรียนไหมนี่
ไม่แน่ใจเห็นว่าไปดูห้องพัสดุครับ ก็จะเป็นโรงเรียนการกุศลนะครับเนาะ
ค่ะ
ตั้งมานานหรือยังครับเนี่ย
10 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อครับสาธุครับ